ตั้งแต่พ.ศ. 2542 สำนักงานประกันสังคมได้เพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพเป็นภาคบังคับสำหรับผู้ประกันตนซึ่งเป็นลูกจ้างตามมาตรา 33 และผู้ที่สมัครเป็นสมาชิกต่อตามมาตรา 39 เพื่อเป็นหลักประกันทางสังคมว่าทุกคนจะมีรายได้ประจำที่มั่นคงใช้ในยามเกษียณลดภาระของครอบครัวและลูกหลานโดยเก็บเงินสมทบกรณีชราภาพจากลูกจ้าง 3% และนายจ้าง 3% มีเป้าหมายหลักให้เป็นสิทธิประโยชน์บำนาญรายเดือนสร้างหลักการอายุยืนตลอดชีวิตโดยที่สมาชิกไม่ต้องห่วงว่าเงินสมทบจะไม่พอใช้หากมีอายุยืนหลังเกษียณหลายปีซึ่งทำได้โดยนำเงินสมทบของทุกคนมารวมกันเป็นกองทุนรวมโดยไม่ได้แยกบัญชีเงินออมรายบุคคลผู้ที่เกษียณตั้งแต่อายุ 55 ปีขึ้นไปและนำส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่า 15 ปีจะได้รับบำนาญชราภาพโดยคำนวณจากระยะเวลาส่งเงินสมทบและค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่นำส่งเงินสมทบยกตัวอย่างเช่นคุณ A ส่งเงินสมทบ 15 ปีค่าจ้างเฉลี่ย 15,000 บาทจะได้รับบำนาญเดือนละ 3,000 บาทหรือคุณ B ส่งเงินสมทบ 35 ปีค่าจ้างเฉลี่ย 15,000 บาทจะได้รับบำนาญเดือนละ 7,500 บาทในกรณีที่ส่งเงินสมทบไม่ครบ 15 ปีจะไม่ได้รับสิทธิบำนาญทั้งนี้กองทุนจะคืนเงินสมทบให้พร้อมผลตอบแทนการลงทุนเช่นคุณ C ส่งเงินสมทบมา 14 ปีค่าจ้าง 15,000 บาทจะได้รับบำเหน็จประมาณ 200,000 บาทหากดูในเรื่องความคุ้มค่าเช่นคุณ A คาดว่ารับบำนาญตั้งแต่อายุ 55 ปีถึง 80 ปีจะได้รับบำนาญรวม 900,000 บาทดังนั้นคุณ A ที่ส่งเงินสมทบมากกว่าคุณ C เพียง 1 ปีจะได้รับสิทธิประโยชน์มากกว่าถึง 4.5 เท่า หรือคุณ B ที่ส่งเงินสมทบ 35 ปีคาดว่ารับบำนาญตั้งแต่อายุ 60 ถึง 80 ปีจะได้รับบำนาญรวมถึง 1,800,000 บาทหรือหากคุณ B อายุยืนถึง 100 ปีจะได้รับบำนาญรวมถึง 3,600,000 บาท อย่างไรก็ตามเนื่องจากธรรมชาติของผู้คนมักมองถึงเงินก้อนที่จับต้องได้ทันทีมากกว่าความคุ้มค่าระยะยาวอีกทั้งผลกระทบทางเศรษฐกิจจากโรคโควิด -19 ยังทำให้ผู้ประกันตนบางกลุ่มมีความต้องการความช่วยเหลือทางการเงินโดยขอนำเงินกรณีชราภาพออกมาใช้ก่อนหรือขอนำเงินชราภาพเป็นหลักประกันในการกู้เงินผ่านธนาคารดังนั้นสำนักงานประกันสังคมจึงจัดรับฟังความคิดเห็นผ่านทางเว็บไซต์พร้อมวิเคราะห์ผลกระทบของการแก้ไขกฎหมายหากดำเนินการตามข้อเรียกร้องใน 3 ประเด็นขอเลือก ขอคืน ขอกู้ดังต่อไปนี้ข้อ 1 ขอเลือกหมายถึงการแก้กฎหมายให้ผู้ประกันตนที่เกษียณอายุที่มีสิทธิ์รับบำนาญสามารถเลือกขอรับบำเหน็จแทนได้ข้อดีคือผู้ที่มีความต้องการใช้เงินก้อนจะได้รับประโยชน์แต่ข้อเสียคือจำนวนเงินก้อนที่ได้รับจะน้อยกว่าบำนาญที่ได้รับในระยะยาวและหากมีอายุยืนเงินหมดจะต้องกลับไปทำงานหารายได้หรือพึ่งครอบครัวและลูกหลาน ข้อ 2 ขอคืนหมายถึงการแก้กฎหมายให้ผู้ประกันตนสามารถขอรับบำเหน็จหรือบำนาญชราภาพล่วงหน้าได้บางส่วนก่อนอายุ 55 ปีข้อดีคือให้ผู้ประกันตนที่ได้รับความเดือดร้อนทางการเงินสามารถรับเงินเยียวยาได้บางส่วนแต่ข้อเสียคือผู้ประกันตนที่ใช้สิทธิ์ล่วงหน้าจะได้รับบำเหน็จหรือบำนาญลดลงตามเงินที่ได้รับก่อนบวกด้วยดอกเบี้ยของการได้รับเงินก่อนเกิดสิทธิชราภาพข้อ 3 ขอกู้หมายถึงการแก้ไขกฎหมายให้ผู้ประกันตนสามารถนำสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพในส่วนบำเหน็จหรือบำนาญไปเป็นหลักประกันเงินกู้ผ่านธนาคารได้ข้อดีคือช่วยให้ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนทางการเงินและไม่สามารถกู้ธนาคารได้เนื่องจากไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันสามารถกู้ได้โดยนำสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพไปค้ำประกันแต่ข้อเสียหากผู้ประกันตนไม่ผ่อนชำระเงินคืนธนาคารตามกำหนดจะทำให้ถูกยึดหลักทรัพย์ค้ำประกันและจะทำให้ถูกปรับลดเงินบำเหน็จหรือบำนาญลงตามจำนวนที่นำไปค้ำประกันบวกด้วยดอกเบี้ยของการนำเงินไปใช้ก่อนเกิดสิทธิชราภาพรู้เช่นนี้แล้วท่านผู้ประกันตนคิดอย่างไรร่วมกันตอบแบบสอบถามได้ทาง www.sso.go.th นะครับ